Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go.
ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เจอกันที่ลุมพินี น้องโอเตรียมป้องบัลลังก์ครั้งที่ 8 ปะทะแฮ็กเกอร์ตี 22 เมษายนนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 วันประกาศประกบคู่ศึกใหญ่ชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 145 ปอนด์ระหว่างราชันฆ่าไม่ตายน้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย เจ้าของบัลลังก์คนปัจจุบันกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี นักชกมากฝีมือจากแดนผู้ดี ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 ที่สนามมวยเวทีลุมพินีรามอินทรา น้องโอแชมป์โลกผู้ไร้เทียมทานเพิ่งโชว์ฟอร์มดุป้องกันตำแหน่งครั้งที่ 7 จากอาลาวดีลามาสนอฟได้สำเร็จมาหมาดๆเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ตอกย้ำฉายาราชันฆ่าไม่ตายของสถิติไร้พ่าย 10 ไฟต์รวดใน ONE ซึ่งเป็นการปิดเกมไวแบบไม่ครบยกใน 5 ไฟต์ล่าสุด โดยน้องโอในวัย 36 ปีครองบัลลังก์มาตั้งแต่ปี 2562 และยังไม่มีผู้ท้าชิงรายใดกระชากเขาลงจากบัลลังก์ได้สำเร็จ ในศึกป้องกันเข็มขัดครั้งที่ 8 น้องโอจะได้เจอกับแฮกเกอร์ตี นักชกจากแดนผู้ดีวัย 26 ปี ผู้มีดีกรีอดีตแชมป์โลก ONE รุ่นฟลายเวท 135 ปอนด์ และอดีตคู่ปรับรถถังจิตเมืองนนท์ โดยเขาเพิ่งประกาศขยับรุ่นขึ้นมาสู้ในรุ่นแบนตัมเวทอย่างเต็มตัว และประเดิมชัยชนะในพิกัดใหม่ โดยการเอาชนะมวยรัสเซียดาวรุ่ง วลาดิเมียร์คุชมินไปได้เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2565 จากผลงานดังกล่าวส่งให้แฮกเกอร์ตีขึ้นมารั้งอันดับ 5 ของ ranking รุ่นนี้ และคว้าตำแหน่งผู้ท้าชิงเข็มขัดรายต่อไปทันที เนื่องจากน้องโอนั้นได้เจอกับผู้ท้าชิงทุกคนใน top five ranking ไปหมดแล้ว โดยน้องโอจะขึ้นป้องกันตำแหน่งจากโจนาธานต่อหน้าแฟนๆชาวไทยที่สนามมวยเวทีลุมพินี ในวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2566 โดยจะยิงสัญญาณสดไปไกลถึงสหรัฐอเมริกาในช่วง prime time เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกาแฟนกีฬาสามารถรับชมการถ่ายทอดสดของศึกนี้ได้ทางช่อง 7 HD กด 35 ซึ่งจะรับสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกา ส่วนผู้ที่ต้องการรับชมติดขอบสนามเพื่อสร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดในการรับชมการแข่งขัน สามารถจองบัตรเข้าชมได้ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ